สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Human Wisdom Podcast มนุษย์กับเส้นทางแห่งปัญญา คุณอยู่กับนก นพรัตน์ เผ่าพัฒน์ วันนี้จะมารีวิวหนังสือที่ชื่อว่า StrengthsFinder เจาะจุดแข็ง 2.0 และเครื่องมือการประเมินเพื่อค้นหาคุณสมบัติพรสวรรค์ของผู้คนกันค่ะ หนังสือเล่มนี้จัดทำโดยแกลลับ บริษัทที่ปรึกษาชั้นนำระดับโลก ด้านความรู้เกี่ยวกับทัศนคติและพฤติกรรมของผู้คนบนโลกใบนี้ ด้วยประสบการณ์มากกว่า 85 ปีเลยนะคะ เนื้อหาภายในหนังสือประกอบด้วย 2 ส่วนค่ะ ส่วนที่ 1 เป็นบทนำว่าด้วยการค้นหาจุดแข็งของคุณ ส่วนที่ 2 ว่าด้วยการใช้จุดแข็งของคุณ ซึ่งจะมีคำอธิบายคุณสมบัติพรสวรรค์ 34 ข้อ และแนวความคิดในการปฏิบัติไว้ให้ด้วยนะคะ โดยจะเรียงลำดับตามตัวอักษรภาษาอังกฤษ เช่น คำแรกคือ Achiever ผู้บรรลุเป้าหมาย Activator นักริเริ่มทำงาน Adaptability ผู้มีความสามารถในการปรับตัวเป็นต้นค่ะ ในส่วนท้ายของหนังสือเล่มนี้จะมีรหัสสำหรับทำแบบประเมินออนไลน์ StrengthsFinder 2.0 ไว้ให้ 1 รหัสค่ะ พร้อมรายงานคุณสมบัติพรสวรรค์ Top 5 ซึ่งจะเป็น 5 ลำดับแรกที่ส่งอิทธิพลในการใช้ชีวิตและการทำงานของคุณด้วยค่ะ แล้วหนังสือเล่มนี้น่าสนใจตรงไหน ในหนังสือเล่มนี้มีคำกล่าวโดยคุณเบนจามิน แฟรงคลิน ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์และนักปราชญ์ชาวอเมริกัน ได้กล่าวว่า จงอย่าเก็บซ่อนพรสวรรค์ของตน มันมีไว้เพื่อให้ถูกนำมาใช้ นาฬิกาแดดจะมีค่าอันใดหากวางไว้ใต้ร่มไม้ ข้อความนี้กำลังบอกเราว่า สิ่งที่มีคุณสมบัติดีๆในตัวเอง จะไม่สามารถโชว์สิ่งดีๆเหล่านั้นออกมาได้ค่ะ ถ้าไม่ได้รับการมองเห็น และถูกจัดให้อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสม คุณสมบัติพรสวรรค์ในตัวเราก็เช่นกันนะคะ มันมีความเป็นไปได้ที่เราจะมองไม่เห็นพรสวรรค์ในตัวของเราเอง จึงไม่รู้ว่าจะใช้พรสวรรค์เหล่านั้นให้เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านได้อย่างไรค่ะ ทีนี้นกอยากชวนพวกเราคิดตามกับคำถามนี้กันนะคะว่า คุณเชื่อหรือไม่ว่าทุกคนมีพรสวรรค์ บางคนอาจจะเชื่อ บางคนอาจจะไม่เชื่อ หรือบางคนก็อาจจะยังไม่แน่ใจนะคะ คำตอบของคำถามนี้เนี่ย คงไม่สำคัญเท่ากับว่า คุณเชื่อหรือไม่ว่าตัวคุณเองน่ะมีพรสวรรค์ค่ะ และนี่ก็เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆของหนังสือเล่มนี้นะคะ เพราะจุดเริ่มต้นที่สำคัญคือการที่คุณเชื่อว่าตัวคุณเองมีพรสวรรค์บางอย่างติดตัวมาตั้งแต่เกิดค่ะ มันมีบางอย่างที่คุณทำได้ดี โดยไม่ต้องออกแรงหรือใส่ความพยายามมากนัก มันอยู่ใน DNA ของพวกเรานี่แหละค่ะ และมันกำลังรอให้คุณค้นพบ มองเห็น และใช้มันให้เกิดประโยชน์ ใช้มันสร้างความสุขและความสำเร็จให้ตัวเราเอง ในความคิดเห็นส่วนตัวของนกนะคะ นกก็เชื่อว่าทุกคนมีพรสวรรค์ค่ะ เพราะนกเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์บางอย่างติดตัวมาบ้างเหมือนกันนะคะ เป็นไงบ้างคะ แค่คิดตามก็มีพลังใจเพิ่มขึ้นกันมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะ งานวิจัยเกี่ยวกับคุณสมบัติพรสวรรค์เหล่านี้เนี่ย มีพื้นฐานมาจากองค์ความรู้ด้านจิตวิทยาเชิงบวก หรือ Positive Psychology ค่ะ จิตวิทยาเชิงบวกเป็นแขนงวิชาหนึ่งในศาสตร์ทางจิตวิทยาที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดมาจากแนวคิดจิตวิทยามนุษยนิยม หรือ Humanistic Psychology ค่ะ ซึ่งให้ความสำคัญกับการศึกษาจิตวิทยาเพื่อสร้างแรงจูงใจในการดำเนินชีวิตของผู้คน โดยแนวคิดจิตวิทยาเชิงบวกให้ความสนใจและพยายามแสวงหาองค์ความรู้เพื่อเสริมสร้างอัจฉริยภาพด้วยการยึดเอาจุดแข็งของผู้คนมาเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาค่ะ คุณสมบัติพรสวรรค์ทั้ง 34 ข้อในหนังสือเล่มนี้ถูกคิดค้นขึ้นโดยคุณดอนคลิฟตันนะคะ บิดาแห่งจิตวิทยาด้านจุดแข็งชาวอเมริกัน งานวิจัยของคุณดอนต่อยอดจากจิตวิทยาเชิงบวกค่ะ โดยมุ่งเน้นไปที่การค้นพบและพัฒนาจุดแข็ง มากกว่าที่จะทุ่มเทเวลาไปที่การแก้ไขจุดอ่อน ซึ่งบางครั้งก็อาจจะไม่จำเป็น หรืออาจจะแก้ไขไม่ได้ก็ได้นะคะ คุณดอนให้มุมมองว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากเราคิดถึงสิ่งที่ดีงามของผู้อื่น แทนที่จะคอยจับผิดในสิ่งที่เขาทำได้ไม่ดี หรือเราอาจจะพูดอีกอย่างหนึ่งได้ว่า มันจะดีแค่ไหนถ้าเรามองเห็นสิ่งดีงามของตัวเราเอง แทนที่จะเอาแต่โทษตัวเองค่ะ ถ้าเราทำได้แบบนี้ นกก็เชื่อว่าเราจะเห็นคุณค่าในตัวเองเพิ่มมากขึ้น และมองเห็นคุณค่าของคนรอบข้างได้มากขึ้นด้วยนะคะ นี่จึงเป็นแรงบันดาลใจให้นกออกแบบหลักสูตรอบรม การค้นพบพรสวรรค์พัฒนาเป็นจุดแข็ง สู่ความสุขและความสำเร็จค่ะ หลักสูตรนี้เปรียบเสมือนเป็นกระบวนการถลุงเหมืองแร่ ที่จะช่วยให้คุณค้นพบแร่เพชรในตัวคุณเอง และค้นพบวิธีที่จะช่วยเจียระไนให้เป็นเพชรเม็ดงามนะคะ ที่ส่องสว่างประกายเจิดจ้านำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ แล้วคุณจะพบว่าการมีอยู่ของคุณบนโลกใบนี้ มันช่างดีงามจริงๆค่ะ ครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ฝากทุกคนกดติดตามทั้งเพจ Facebook และ YouTube พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ Human Wisdom Podcast มนุษย์กับเส้นทางแห่งปัญญากับนกนพรัตน์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ